รู้กันไหมครับว่าตัวเลขและวงกลมที่อยู่บนป้ายแท็กป้ายโลโก้ของ Maison Margiela เนี่ยมันคืออะไรและมีความหมายยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟัง Maison Margiela เนี่ยครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าระดับ high-end ครับที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด โดยมาร์ตินมาเจล่านะครับดีไซเนอร์ชาวเบลเยียม เป็นหนึ่งในแบรนด์เสื้อผ้าที่บอกเลยว่าโคตรเดือด มีไอเทมแล้วก็คอลเลกชันมากมายครับที่ยังคงถูกยกให้เป็นตำนาน แล้วก็ถูกพูดถึงจนทุกวันนี้ และหนึ่งในภาพจำของหลายคนนะก็คือตัวเลขบนป้ายแท็กแล้วก็ป้ายโลโก้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆลองสังเกตเนี่ยจะเห็นว่ามีตัวเลขต่างๆอ่ะเรียงอยู่ครับ ซึ่งตัวเลขต่างๆที่ถูกวงไว้เนี่ยมันจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปครับผม ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ครับมันจะบ่งบอกถึงประเภทของสินค้าชิ้นนั้นๆครับว่าอยู่ในรายการผลิตไหน หรือพูดง่ายๆก็คือตัวเลขแบ่งแยกหมวดหมู่ของสินค้าแบรนด์นั่นเองครับ โดยเลขศูนย์ครับมันคือเสื้อผ้าที่อยู่ในลายการผลิตแบบขั้นสูงแบบ handmade นะครับ โดยช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญอารมณ์แบบโกตูอะไรพวกนี้ครับ โดยที่วงแบบทั้งเลขศูนย์แล้วก็เลขสิบเนี่ยมันจะคือลายเสื้อผ้าแบบขั้นสูงของผู้ชายครับ และหนึ่งในไอเทมระดับตำนานของลายนี้ก็คือ Kiss Shirt ครับที่จะเป็นลายเหมือนแบบลายลิปสติกที่อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดู แล้วก็เลขหนึ่งครับมันคือเสื้อผ้าสไตล์แบบ ready to wear ของผู้หญิงครับ ส่วนเลข สาม ก็คือคอลเลกชันของน้ำหอม แล้วก็เลข หก ครับหรือ เอ็ม เอ็ม ซิกซ์ ที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดีจะเป็นลายเสื้อผ้าที่ราคาจับต้องได้ง่ายขึ้นครับ เลข แปด ครับจะเป็นคอลเลกชันแว่นตา ส่วนเลข สิบ จะเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าของผู้ชาย แล้วก็เลข สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง เนี่ยจะเป็นลายของพวกเครื่องประดับครับ ส่วนเลข สิบสาม จะเป็นพวกของใช้เป็นพวกสิ่งพิมพ์ ส่วนเลข สิบสี่ จะเป็นพวกเสื้อผ้า basic สำหรับผู้ชาย แล้วก็อีกหนึ่งเลขที่เราคุ้นตากันอย่างดีครับก็คือเลข ยี่สิบสอง ครับจะเป็นอยู่ในลายของคอลเลกชันรองเท้า แล้วก็เป็นรองเท้าพวกทาบีอันโด่งดังที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับสำหรับตัวเลขอื่นๆนะครับที่ขาดหายไปเนี่ยเราต้องรอติดตามครับว่าในอนาคตเนี่ยทางแบรนด์เขาจะผลิตลายเพิ่ม หรือมีลายอะไรใหม่ๆมาอีกหรือเปล่าครับผม